สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้องที่รักทุกคนครับ วันนี้เพื่อนร่วมทางจิตเวชอยู่ใน เพลย์ลิสต์หัวข้อใหญ่นะครับ ในเรื่องของเส้นทางการฟื้นคืนสู่สุขภาวะด้วยจุดแข็ง ในตอนที่แล้วตอนที่ห้านะครับ ก็คือจัดเส้นทางการฟื้นคืนสู่สุขภาวะนะ ได้ให้หัวข้อโจทย์คำถามมาแล้ว วันนี้พี่ไกลอาไกลลุงไกล หรือปู่ไกล จะมาแบ่งปันร่วมกับพวกเรา แล้วพวกเราก็ช่วยกันคิดช่วยกันตอบมานะ ผมรอฟังพวกเราอยู่นะครับ เส้นทางการฟื้นคืนสู่สุขภาวะ คือการจัดเส้นทางนะครับ ในหัวข้อนี้คือการจัดเส้นทาง สร้างวิสัยทัศน์ มุมมองของเราในการฟื้นคืนสู่สุขภาวะ เขาบอกว่าการเดินทางสู่สุขภาวะที่ดีที่สุด สู่ถูกขอโทษครับ ถูกสร้างขึ้นเมื่อเราคิดไปข้างหน้านะครับ ไม่ย่ำอยู่กับที่ ไม่จมอยู่กับอดีตนะครับ คิดไปข้างหน้าแล้ววางวิสัยทัศน์หรือมุมมองด้วยกัน คำถามแรกคืออะไร คือค่านิยมที่สำคัญที่สุดในการเป็นตัวคุณ สำหรับผมนะครับ สิ่งแรกเลย ค่านิยมของผมคือ ผมศรัทธาในความดีงาม ความถูกต้องชอบธรรม ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งกับตนเองและคนอีก เจ็ดพัน ล้านคนทั่วโลก เรามีความจริงใจให้กัน เราซื่อสัตย์ต่อกัน เราไม่แอบแทงข้างหลัง ไม่ทำร้ายใครนะครับ แต่ถ้าใครมาทำร้ายเรา เราก็จะออกห่าง เราจะไม่ ไม่ไปสุงสิง ไม่ไปใกล้ชิดด้วย ก็ต้องแยกไว้นะครับ ถัดไปสิ่งที่ผมเป็นค่านิยมสำคัญของผมเลยก็คือว่า ถ้าเราคิดว่าอะไรดีต้องรีบทำนะครับ ถ้าไม่รีบทำเดี๋ยวแป๊บเดียวฮะ สิบห้าวิ ไม่เกินนั้นเดี๋ยวเราก็ลืมแล้ว เราก็เฉื่อยแล้ว งั้นถ้าดีแล้วรีบทำ มันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบตลอดมานะครับ ตั้งแต่มีโลกมนุษย์เกิดขึ้นจนกระทั่งโลกนี้แตกสลายไป ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ มันมีแต่สิ่งที่เราพัฒนาให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่น พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสว่าให้เราสันโดษในลาภยศสรรเสริญ อย่าไปหลงไหลกับเงินทองชื่อเสียงกิตติยศคำชมคำติ หรือว่าสิ่งที่เป็นวัตถุนะครับ สิ่งเหล่านั้นน่ะมันมีเพียงเกื้อเกื้อกูลทางกายเท่านั้น แต่ทรงตรัสว่าแต่ให้เราเนี่ยไม่สันโดษในกุศลธรรม คือถ้าสิ่งไหนเป็นสิ่งดีงามเจริญจิตเจริญใจเจริญการกระทำแล้วเนี่ย เราอย่าสันโดษให้เพียรทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกคนเป็น สิ่งมีชีวิตที่ประเสริฐ พัฒนาได้เรียนรู้ฝึกฝน และก้าวไปสู่ความสำเร็จตามที่แต่ละคนมุ่งหมายได้ ถ้าเราเรียนรู้ฝึกฝนและไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้เลิกก่อนกลางคัน นะครับ อันนั้นคือค่านิยมของผม และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในการฟื้นคืนสุขภาวะและค่านิยมของผมคืออะไรก็ตาม อะไรก็ตามที่จะมากระตุ้น ให้ผมดิ่งเศร้าหรือมีอาการกำเริบอีก หรือมีสัญญาณนำแล้ว ผมจะไม่ยุ่ง จะไม่เอาตัวไปเสี่ยงอีก เพราะผมเองอายุจะหกสิบและป่วยทางจิตเวชมา ยี่สิบห้า ปีนี่เกินพอแล้วครับ ชีวิตล้มลุกคลุกคลาน ทุกข์ทรมานกับอาการเจ็บป่วยทางจิตเวชมาพอแล้ว ผมจะไม่เอาสิ่งไหนเลยที่จะมากระตุ้นให้ผมป่วยอีก นะครับ แต่ถ้าสิ่งไหนดีมีประโยชน์เราจะมุ่งมั่นมุ่งมั่นทำ คนไหนเป็นคนดี เป็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือ นะครับ เขายากลำบากอยู่เรายินดี นะครับ แต่ถ้าสิ่งไหนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดูดพลังชีวิตเรามาก หรือทำให้เราบอบช้ำเนี่ย เรา เราต้องเรียนรู้แล้วก็ ฝึกที่จะเว้นระยะห่างนะครับ แต่ถ้า สิ่งเหล่านั้นคนเหล่านั้นเขาพัฒนาขึ้นมาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ นะครับ ถัดไปคือเขียนคุณลักษณะเฉพาะทั้งหมดที่มีออกมา ก็คือ ลักษณะเฉพาะของตัวเราเองนะ ข้อดีข้อเด่นความสามารถเนี่ยเขียนออกมา เขาจะให้เราฝึกนึกถึงข้อดีหรือจุดเด่นของตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะมันเป็นการตอกย้ำความเคยชินใหม่ นะครับ คนเราจากที่มันเคยเจ็บป่วยส่วนหนึ่งมันก็จากวิธีคิดวิธีตีความเนี่ย ที่มันทำร้ายตัวเรา เพราะฉะนั้นเราจะมาคิดในมุมมองใหม่ คิดแต่เรื่องดี คิดแต่สิ่งดีของเรา คิดบ่อยๆทำซ้ำๆนะครับ เขามีค่าเฉลี่ยอยู่ว่าประมาณ สาม สัปดาห์หรือ ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไป มันจะกลายเป็นความเคยชินใหม่ มันจะเป็นร่องความเคยชินหรือนิสัยใหม่ เพราะฉะนั้นต้องถามเรื่องดีๆของตัวเองบ่อยๆนะครับ และทบทวนและต่อยอดมัน มันจะได้กลายเป็นนิสัยที่ดีที่แข็งแรง และนิสัยที่ดีมันจะพาเรา ไปสู่เป้าหมาย ไปสู่ความสำเร็จ ไปสู่ สุขภาวะที่เราทุกคนต้องการนะครับ ถัดไปเขาก็ถามบอกว่า แล้วในหนึ่งเดือนนับจากนี้คุณต้องการทำอะไร ผมก็ต้องการ ทำ เพื่อนร่วมทางจิตเวชสู่สุขภาวะเนี่ยให้จบแต่ละภาคไปเนี่ยตามตามสเกจดูล เพราะว่าเราก็จะแบ่งปันกับเพื่อนพี่น้องสัปดาห์ละสามครั้ง และทุกบ่ายก็จะทำ peer support หรือรับฟัง ความเห็นความรู้สึกของเพื่อนพี่น้อง แล้วก็จะแบ่งปันประสบการณ์นะครับ เพื่อที่จะ หาเป้าหมายแล้วก็ก้าวไปสู่เป้าหมายที่ทุกคนต้องการร่วมกันนะครับ งั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการทำ หนึ่งปีจากนี้ต้องการทำอะไร เพื่อนๆต้องการทำอะไรครับ สำหรับผมเองเนี่ย ผมก็อยากทำ part ภาษาอังกฤษ ส่วนภาษาอังกฤษของ YouTube และ Facebook ให้เสร็จนะครับ วันที่ผมไม่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้แล้วเนี่ย ถ้าใครมีปัญหาหรืออุปสรรคทางใจทางเกี่ยวกับด้านจิตเวชเขาเข้ามาเปิดดูเขาจะได้เห็นตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่า ผมประสบอะไรมา แล้วก็ เข้าสู่กระบวนการรักษาอย่างไร เข้าสู่กระบวนการการฟื้นฟูไง จนกระทั่งหายป่วย จนกระทั่งคุณหมอให้หยุดรับประทานยาแล้วกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติได้อย่างไรเนี่ย ก็จะแบ่งปันไปนะครับ เพราะความรู้นั้นผมก็ไม่ได้คิดเองนะครับ ทุกสิ่งส่งต่อสืบทอดกันมา แล้วเราก็มีหน้าที่ส่งต่อไปนะครับ สุดท้ายนะครับ ถามว่าทำไมคุณต้องการทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้น มีอย่างเดียวครับ เพราะเราเป็นเพื่อนร่วมโลก ร่วมสุข ร่วมทุกข์ เจ็ดพัน กว่าล้านคนทั่วโลก หรือ เจ็ดสิบ ล้านคนในประเทศไทย หัวใจดวงเดียวกันครับ รักความสุข เกลียดความทุกข์ อยากจะมีความสุขความสำเร็จ อยากจะหนีไกลห่างความทุกข์ยากลำบากเหมือนกันทุกคน เพราะฉะนั้นวันที่เราดีขึ้น มีความเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาที่เราจะแบ่งปัน แล้วเมื่อเราเห็นรอยยิ้ม เราเห็นความก้าวหน้า เราเห็นเพื่อนพี่น้องของเรามีความสุข นั่นคือความอิ่มเอิบที่แท้จริง ไม่ใช่ด้วยเงินทอง เกียรติยศหรือชื่อเสียงหรือคำชม ใดๆ หรือตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์อะไร แต่คือความอิ่มใจ ที่เราได้เห็นเพื่อนร่วมความทุกข์ยากของเรา ก้าวพ้นจากอุปสรรคและมีความสุขด้วยกัน ไม่ต้องมาเสียเวลาทั้งชีวิตไปแบบผม และผมเชื่อว่าการที่เราได้เจอกันวันนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณเลือกที่จะฟื้นคืน คุณเลือกที่จะแบ่งปัน คุณมีคุณสมบัติพิเศษในตัว เราถึงได้เจอกัน คุณถึงได้คลิกเข้ามานะครับ ขอชื่นชม และขอแสดงความดีใจด้วย ที่ทุกคนก้าวหน้าฟื้นคืนไปด้วยกันทุกทุกวันนะครับ ถ้าเห็นว่าดีก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแบ่งปันให้เพื่อนพี่น้องเราด้วย และที่สำคัญ เขียนความเห็นความรู้สึกจะเป็นแถบเสียงคลิปวิดีโอนะครับ หรืออักษรข้อความส่งมาได้ทุกช่องทางเลย ผมรอรับฟังพวกเราอยู่นะครับ แล้วพบกันในตอนถัดไปตอนที่หกครับ สวัสดีมีความสุขอยู่ในปัจจุบันขณะทุกคนครับ สวัสดีครับ